ต้องบอกว่ารถ G-Class เนี่ยนอกจากมันจะเป็นรถสำหรับคนรวยทั่วๆไปแล้ว มันก็ยังเป็นรถทหารขนาดแท้เลยอีกด้วย อารมณ์แบบฮัมวี่เอามาทำเป็นฮัมเมอร์ประมาณนั้นนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าให้เล่าถึง G-Class เนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงยุค เจ็ดสิบ โดยตอนนั้นครับกษัตริย์แห่งอิหร่านนามว่ามูฮัมเหม็ดเรซาปาลาวี หรือมูฮัมเหม็ดเรซาชาห์มีความต้องการที่จะให้กองทัพอิหร่านของเขาเนี่ยมีรถทหารขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีสมรรถนะเป็นเลิศ สามารถใช้งานได้ทุกสภาวะแวดล้อมของประเทศ แล้วก็เท่จัดๆแบบไม่เหมือนใคร ซึ่งประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ด้วยความที่พระเจ้าชาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ของเบนซ์ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมีชื่อว่าบริษัทแดมเลอร์เบนซ์พระเจ้าชาครับก็เลยมีกระแสรับสั่งให้ทางบริษัทเนี่ยทำการพัฒนารถ สี่คูณสี่ สำหรับการใช้งานทางทหารขึ้นมา แถมยังต้องการมากถึง สองหมื่น คันซะด้วยแต่ด้วยความที่ดามเลอร์เบนซ์เนี่ยไม่เคยทำรถอะไรแบบนี้มาก่อน พวกเขาเนี่ยก็เลยต้องรีบวิ่งไปหาบริษัทที่มีประสบการณ์ในการสร้างรถทหาร ซึ่งบริษัทนั้นก็คือ Steyr Daimler Puch จากออสเตรีย โดยบริษัทนี้ครับผลิตของออกมาหลายอย่าง เช่น Steyr เอ ยู จี ปืน เอส เอส จี หกสิบเก้า แล้วก็รถทหารรถบรรทุกมากมาย โดยในไทยเราเนี่ยก็มีรถยี่ห้อนี้ใช้อยู่หลายหน่วยงานด้วยกัน เช่นกองทัพเรือ กองทัพอากาศ บก.กองทัพไทย แล้วก็หน่วยงานดับเพลิงเป็นต้น โดย Steyr เนี่ยเขาจะนำองค์ความรู้และประสบการณ์การผลิตรถทหารมาช่วยพัฒนารถทหารใหม่ร่วมกับเบนซ์นั่นเอง โดยการพัฒนา G-Class เนี่ยเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งรถตัวต้นแบบเนี่ยได้ถูกนำไปทดสอบในหลายพื้นที่ เช่นทะเลทรายซาฮารา เหมืองถ่านหิน แล้วก็พื้นที่บริเวณอาร์กติก เพื่อให้มั่นใจครับว่ารถทหารใหม่คันนี้เนี่ยจะอึดถึกทน ลุยได้ทุกสภาพแวดล้อมพร้อมรับทุกสภาพอากาศ โดยทางเบนซ์เนี่ยเขาก็มีการสร้างโรงงานใหม่เพื่อรองรับสายการผลิตเจ้า G-Class โดยเฉพาะเลย จากนั้นก็เรียก G-Class ว่า G-Wagen หรือในภาษาเยอรมันที่ออกเสียงว่า Geländewagen เป็นไงสำเนียงผมอย่างเข้ม แต่ว่าพอเข้าสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปัญหาก็เกิดขึ้นครับ เพราะว่าอิหร่านเนี่ยเกิดการปฏิวัติขึ้น ส่งผลให้ราชวงศ์ถูกโค่นล้มในที่สุด แถมรัฐบาลใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยก็ได้สั่งยกเลิกดีลรถทหาร G-Wagen กว่า สองหมื่น คันไปในที่สุด ทำให้เบนซ์ครับต้องทำการวางแผนการตลาดใหม่ทั้งหมด โดยไปโฟกัสที่ตลาดรถพลเรือนแทน แต่ยังไงก็ตามครับทางเบนซ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งตลาดรถทหารไปซะทีเดียว โดยบริษัทครับก็มีการส่ง G-Class เข้าไปตีตลาดรถใช้งานทางทหารอยู่ดี ซึ่งลูกค้าทางทหารเจ้าแรกของ G-Class เนี่ยก็คือกองทัพบกอาร์เจนตินาที่ได้จัดซื้อตัวโมเดล สี่หกหนึ่ง เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ยังใช้กันอยู่ด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกมากกว่า สี่สิบ ประเทศที่นำ G-Class เข้าไปใช้งานในกองทัพตัวเอง บางประเทศเนี่ยก็ได้ซื้อไปเยอะมาก จนถึงขั้นมีสายการประกอบในประเทศตัวเองด้วย เช่น แอลจีเรีย มาเลเซีย แล้วก็ฝรั่งเศสที่ได้ซื้อ license ไปผลิตในประเทศภายใต้ชื่อเปอร์โย พี สี่ ส่วนทางสหรัฐเนี่ยเขาก็เอาด้วยเหมือนกันครับ โดยหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐครับได้สั่ง G-Class มาใช้เป็นรถติดอาวุธ แล้วก็ใช้ชื่อทางทหารว่า Interim Fast Attack Vehicle หรือ ไอ เอฟ เอ วี นั่นเองครับ ทางเกาหลีเหนือก็มีเหมือนกันครับ ผู้นำคิมครับสั่งให้นำเบนซ์ G-Class มาใช้เป็นรถประจำตำแหน่งของผู้นำทางทหารหน่วยต่างๆด้วย ส่วนในไทยของเราเนี่ยก็มีเบนซ์ G-Class ให้เห็นใช้งานอยู่เหมือนกัน โดยส่วนใหญ่ครับก็จะใช้กับเหล่ากองทัพบก แต่ถึงตอนนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะถูกนำออกไปหมดแล้วล่ะครับ ก็ฟังเป็นน้ำจิ้มครับประมาณนี้ เหมือนเดิมครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า รักทุกคนเด้อ สวัสดีครับ
โปรโมชั่น Stock Out Sale ลดกระหน่ำสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พบกับสินค้า Tactical แบรนด์ชั้นนำกว่า สี่สิบ แบรนด์ และนี่คือแบรนด์ที่ร่วมโปรโมชั่นในครั้งนี้ปั๊มปามโปรโมชั่นเริ่มแล้วเด้อ ของถูกและดีมันมีอยู่จริงที่ Valor Tactical ขืนมาช้าสินค้าจะหมดเอานะคะ ไปซื้อกันค่ะ
เวลอร์ พี เอ็กซ์ Standard Operation Shirt มาพร้อมกับนวัตกรรมการดีไซน์ที่ระบายอากาศได้ง่าย กับช่องระบายอากาศด้านข้างลำตัว แห้งอย่างไว ใส่สบาย พร้อมลุยภารกิจทุกรูปแบบ เนื้อผ้ายืดหยุ่นเหมาะทุกการเคลื่อนไหว ใส่ใจทุกตะเข็บตัดเย็บด้วยคุณภาพ หากใครสนใจช่องทางสั่งซื้ออยู่ตรงหน้าทุกท่านแล้วครับ เวลอร์ พี เอ็กซ์ จาก Valor Tactical